<coughs> สวัสดีครับ ถามกันมาเยอะกับการปรับจูน power amp 4 channel นะครับผม กับตัว power amp 4 channel นี้ตัวแรกก็จะเป็น gain นะครับ gain เนี่ยเอาไว้ปรับเร่งเสียงเบาแล้วก็เสียงดังนะครับผม อันดับที่2เนี่ยก็จะมีคำว่า LPF ก็จะเป็นความถี่ย่าน low pass นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น H เขียนว่า HPF ก็ย่านความถี่ High Pass Low Pass High Pass จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อคุณผลักสวิตช์นี่ Low Pass คุณก็ผลักมาฝั่งนี้ High Pass คุณก็ผลักมาอีกฝั่งนี้ แต่ถ้าอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่า Full Range นะครับ Full Range ก็คือทุกย่านความถี่ระหว่าง Low Pass แล้วก็ High Pass ทำงานหมด ไม่มีการตัดความถี่ อีกตัวก็จะเป็น Bass Boost Bass Boost ก็ใช้ร่วมกับ Low Pass นะครับ ใช้ร่วมกับ Low Pass นะครับ หรือใช้ร่วมกับ Full Range นะครับ จะใช้ร่วมกับ Full Range จะใช้ร่วมกับ High Pass ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ก็มีตั้งแต่ 0 dB 3 dB แล้วก็ 6 dB นะครับ สมมุติเราผลักมาที่ High Pass แล้วก็หมุน หมุนตัวนี้ หมุนตั้งแต่ 50 เราจะเขียนอยู่จนถึง 1.2K เอาง่ายๆก็คือเอา sub bass มันออกครับ แล้วหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไป ไอ้เบสมันก็จะไม่มาหาลำโพง เบสมันก็จะหาย มันก็จะมีแต่เสียงกลางถ้ายิ่งผลักไปเรื่อยๆเสียงกลาง เสียงแหลม ก็จะทำงานก็คือการตัดย่านล่างนะครับ แต่ถ้าเราผลักมาเป็น low pass เรายิ่งหมุน ยิ่งหมุน ย่านล่างเขายังทำงานอยู่ แต่เขาจะตัดย่านบนตั้งแต่ 250 สมมุติเราปรับมาที่ 250 ไอ้ย่านตั้งแต่ 250 ขึ้นไปก็จะไม่ทำงาน นี่คือการปรับ low pass นะครับผม การปรับดีไม่ดีก็ต้องอยู่ที่การฟังแล้วก็องค์ประกอบหลายอย่าง อยู่ที่สเปคลำโพงด้วยครับผม รีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ